สวัสดีค่ะ พบกับข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบนโยบาย เน้นย้ำการตรวจงานเน้นข้อเท็จจริงเชิงคุณภาพ ครอบคลุมทุกมิติ ไม่สร้างภาระให้กับสถานศึกษา เรียบง่าย กระชับ และตรงประเด็นค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวในการประชุมทางไกลมอบนโยบายการตรวจติดตาม เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยมีผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการเข้าร่วม ว่าเราอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาแล้วระยะหนึ่งและต้องอยู่ในสถานการณ์นี้ไปอีกระยะหนึ่ง การใช้ชีวิตวิถีใหม่แบบ New Normal และการเรียนรู้ต่างๆต้องดำเนินต่อไป ซึ่งการศึกษาเป็นความคาดหวังของสังคม และเป็นหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการ ที่ต้องทำให้ลูกหลานของเราเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ ซึ่งการตรวจติดตามเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษานี้มีผู้รับผิดชอบหลัก สาม กลุ่มประกอบด้วยผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ประธานกรรมการกลุ่มพื้นที่การศึกษา ประจำเขตตรวจราชการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และที่ปรึกษาอาชีวะรวม สามสิบ กว่าคน โดยผู้รับผิดชอบหลักนี้ถือเป็นข้อต่อสำคัญในการเชื่อมนโยบาย กระทรวงศึกษาธิการกับเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา พร้อมกันนี้จะนำผลการตรวจติดตามสื่อสารกลับมาที่ส่วนกลางค่ะ เพื่อนำข้อมูลสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามการลงพื้นที่ตรวจติดตามไม่ใช่การตรวจสอบนะคะ ต้องเป็นแบบกัลยาณมิตรไม่สร้างภาระงานให้กับโรงเรียน เป็นการสนับสนุนหรือ supporter เน้นข้อเท็จจริงเชิงคุณภาพครอบคลุมทุกมิติ ลดภาระงานที่ไม่จำเป็น ต้องเรียบง่ายกระชับและตรงประเด็น ซึ่งผู้รับผิดชอบหลัก สาม กลุ่มจะดูการจัดการศึกษาของทุกสังกัดในพื้นที่ที่รับผิดชอบ ทั้งการศึกษาสายสามัญศึกษาและอาชีวศึกษา ทั้งสถานศึกษาของรัฐและเอกชนค่ะ โดยค้นหาปัจจัยที่สำคัญในระดับพื้นที่สถานศึกษาที่สะท้อนสภาพปัจจุบันและปัญหา เพื่อนำมาสู่การส่งเสริมสนับสนุน รู้ปัญหาได้เร็วขึ้นและแก้ปัญหาได้ทันทีเราต้องแบ่งเบาภาระสถานศึกษาให้ทำงานด้วยความอุ่นใจ เช่น เรื่องของการฉีดวัคซีนให้แก่นักเรียนนักศึกษา อายุระหว่าง สิบสองถึงสิบแปด ปี ที่ต้องดำเนินการตามปฏิทินการฉีดวัคซีน และช่วยสนับสนุนแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น รวมไปถึงโครงการ Sandbox Safety Zone in School เปิดเรียนมั่นใจปลอดภัยไร้โควิด สิบเก้า ด้วยการจำกัดบุคคลเข้าออกโรงเรียนอย่างชัดเจน และมีการคัดกรองโดยใช้วิธี Rapid Antigen Test เน้นการทำกิจกรรมในรูปแบบ Bubble and Seal และการเปิดเรียนที่สถานศึกษา หรือการดูแลนักเรียนเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ต้องประสานงานกับสถานศึกษา และสาธารณสุขจังหวัดอย่างใกล้ชิด ตลอดจนสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันค่ะ